มาครับมากินข้าวกันครับผม วันนี้ก็มากินที่ร้านนะครับผมก็จะเป็นห่อหมกปลาช่อนนะครับชิ้นนี้ใหญ่เลยครับเนี่ยครับ กับข้าวแม่ครับเขาทำมาแล้วก็ไก่ทอดครับผม เป็นเครื่องในครับโรยเครื่องในหน่อย อืม มากินด้วยกันครับอร่อยอร่อยด้วยกันเลย นะครับผมไก่ทอด ตลาดนัดครับผม อืม โอ้ ไก่ทอดเป็นเครื่องในครับ เนาะ มันกลิ่นมันกลิ่นอันนี้มันกลิ่น อืม เป็นกลิ่น อืม ปลาข้อกับใบยอครับ อืม นี่ ตับกระขืนครับผม มาอร่อยอร่อยด้วยกันครับผม อืม ครับ ปลาช่อน ห่อหมกปลาข้อ กับ กึ๋นไก่ทอดครับ อืม อืม อร่อยครับ อร่อย อร่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ